รอใส่น็อต ล็อกรถ
When you came around, you woke me up. It was the right time.
ยัดเข้าไปในรูนั่นน่ะพี่เห็นไหม
I was ready to be more than one.
โอเคเปิดให้เขาเลย
When love is real, you're in the sun. No need to run. Life is a holiday. Happy all day.
ขอต้อนรับสู่ EVEREST Thailand ทุกสถานีนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเต็นท์สนามหรือเต็นท์พื้นดีกว่านะครับ เรียกว่าเต็นท์พื้นเต็นท์สนามเนี่ยเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วครับ เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมของ Everest ซึ่งนานๆทีจะได้นำเสนอสักทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการสาธิตการกาง awning นะครับด้วยตัวเอง ก็จะทำการสาธิตให้กับพี่เก่งได้ดูนะครับ นี่เลยครับพี่เก่งลองสังเกตนะครับ step ต่อไปพี่จะขึ้นห้องแล้วนะ พี่เปิดตรงนี้ออกมานะถลกไปข้างหลัง พี่เห็นร่องนี้ไหม เนี่ยเราจะวิ่งร่องนี้ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้มันของมันเพิ่งมาเดี๋ยว
อืม นะครับ
ยัดเข้าไปในรูนั่นนะพี่เห็นไหม
เออ เสือเสือ เอ
อีก แต่ช้าหน่อยมันต้องเนี้ยมันติดมุมตรงนี้นิดเดียวแต่ตอนเอาออกนะ
อ๋อ
นี่อย่างกับถอดผ้าขาวม้า
มันเกี่ยวน้ำเยอะกันนะ
<laughs> คาไว้ก่อนคาไว้ก่อน คาไว้ก่อนครับ โอเค ไปเลยง่ายๆ YKK ทุกจุดไม่มีปัญหาเลยครับ
โอ้อยากเรื่องเลย
ใหญ่บึ้ม ขนาดตามตัวรถนะครับ 2.5 เมตรแล้วก็ดึงออกมาได้ 2.5 เมตรนะครับ ใช่เล่นได้เลยพี่ทะลุไปที่รถพี่ไม่ต้องเดินออกมาข้างนอกไงหยิบของในรถ ไม่ต้องเดินอ้อมกัน ลองตรวจสอบทุกจุดเลยพี่ โอเคไหม อันนี้พี่เก่งจากกระประพฤกษ์นะครับ ยืนสบายครับ แล้วก็ยังสามารถปรับให้สูงขึ้นได้อีก ปรับให้สูงขึ้นหน่อยสินะครับ วิธีการปรับครับ
อันนี้เรา power bank มาเสียบก็ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ รถพี่ท้ายรถมีปะมีที่เสียบปะ
มีครับ
12 โวลต์อ่ะ
มีครับ
แต่
อินเวอร์เตอร์น้อยๆ
เดี๋ยวเปิดให้ใหม่